ขอสวัสดียามเช้านะครับผมวันนี้เรา อยู่ที่สวนจิ๊บ จ๊าบสวนทุเรียนพริกไทยโอโซนแห่งขุนเขาตำบลบ้านไร่อำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิแล้วนะครับผมวันนี้รู้สึก ท่านลูกค้าเราจะเดินทางกันมาแต่เช้าเลยครับ มาทุกที่เนาะไม่ว่าจะเป็นโคราชไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพตอนนี้ ขอนแก่นสมุทรปราการกำลังเดินทางกันมานะครับผมวันนี้วันธรรมดาเนาะคนลูกค้าเราก็ยังเนืองแน่นเหมือนเดิมครับมาอุดหนุนมา นั่นกันอย่างเนืองแน่นเหมือนเดิมครับต้องขอขอบพระคุณมากนะครับผมทุกท่านที่เดินทางมา ทานเจ้าทุเรียนโอโซนของเรานะครับผม
ใครไม่กินทุเรียนคือคนบาปหนา
เป็น นะครับ
ไม่ใครยอมบาป
เรามาดูคุณหญิงคุณนายมากันนะมาทุกทั่วสารทิศนะครับผมมา ตามล่าหาทุเรียนโอโซนปลอดสารแล้วนะครับผม
เวลาหนูเราเพราะเราต้องกินหมดอ่ะ
เอาลูกนี้
ตอนนี้มากันอย่างอุ่นฟ้าข้างนะรอนิดนึงครับรอใจเย็นๆครับใจเย็นครับ
นี่เราเห็นในเฟซนะจีนมันเอาลง
ครับผมตอนนี้ท่านลูกค้าเรากำลังเพลิดเพลินอยู่กับทุเรียน3 ปีแล้วนะครับผมที่เดินด้วยอินทรีย์เนาะครับโอเคครับ โอเคครับขอยุติการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ